ป้าบอกว่าข้างในเยอะเลย จับก็ได้ อุ้ยเพียบเลย หมู่บ้านอนุรักษ์แย้ครับ
กินอะไรที่มือเข้ามา
ผมใช้มือจับก็ได้
เชื่องกันหน่อย จะพ่องจับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับมาเที่ยวชมได้นะฮะอยู่ที่บ้านสุวรรณตะไลตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับที่นี่เป็นหมู่บ้านอนุรักษ์แย้นะครับ
โอ้นี่ครับ เฮ้ยนั่นไง
อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อไม่ใช่มีห้องน้ำแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามีแย้
นี่คือ
มันกินอะไรอ่ะ
เอ่อนี่คืออาหาร
ข้าวว่าเขาให้ข้าวกิน
พี่ให้ถั่ว
หนอนฮะ
ไอ้หนอนหนอน
นอนนะครับ
เอานอนเหรอ
ทำไมถั่วเมื่อกี้คุยกับถั่วถั่ว
อ๋อนี่แหละฮะ
กันนะ
อืมนอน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  นอนนก อืม
บางทีก็เป็นรังผึ้ง
อ้าวเหรอรัง
อ่ะแล้วเราไปหารังผึ้งที่ไหนให้เขากิน
นะฮะ ก็ต้อง
ก็ไปหาให้เขา
ก็ไปหาหามาให้อาครับ
อู้ตายแล้ว อาหาร
นี่เวลาให้อาหารมันหรือว่าเรามันให้ไปแล้วครับ
เราก็ให้เวลาเช้ากลางวันเย็น สามรอบ
สามรอบ
สามรอบเลยเหรอ
วันนี้ต้องหาให้กินสามรอบเลยเหรอเนี่ย
เรื่อง
กลัวมันแบบว่า
โผล่มาจากรูรองเท้า
มันมีรูอยู่นะข้างหลังหนูอ่ะ
โอ้นี่ก็ต้องลงทุนค่าอาหาร
รูที่เห็นตรงนี้นะเขามันจะเชื่อมถึงกันหมดใช่ไหมฮะ
มันมันเชื่อมถึงกันแต่ว่ามันคือว่ารูใครรูมัน
อืม
กินนอนนก
อุ้ยมันโผล่หัวขึ้นมาแล้วพี่ไข่ได้แล้วนั่น
ก็สำหรับเรื่องราวที่เราเห็นแย้เยอะๆแบบนี้นะฮะจริงๆเริ่มต้นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะ คุณพ่อของคุณม่อนนะครับเจ้าของบ้านนะครับได้นำแย้ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียคู่หนึ่งนะมาเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะก็ มันก็ขยายพันธุ์นะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็นการอนุรักษ์ไปด้วยแล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมใจกันอนุรักษ์ด้วยนะครับ ทุกวันนี้นี่เขาบอกว่าโอ้โหมีเป็นร้อยเลยนะครับ เฉพาะตรงลานตรงเนี้ยที่หน้าบ้านเนี่ยของคุณม่อนเนี่ยก็โอ้โหน่าจะสัก สี่สิบห้าสิบ ตัวได้นะครับ ถ้ามาเช้าๆเราอาจจะได้เห็นมันขึ้นมาแบบ มากินอาหารนะฮะแบบขึ้นมาเยอะเลย แต่ละตัวก็จะมีชื่อด้วยนะครับเจ้าของก็จะจำได้นะตัวไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวเล็กๆนะครับเป็นลูกอีกทีหนึ่งก็จะกินหนอนตัวเล็กๆนะครับ เขาจะให้อาหารเป็นหนอนนะฮะ นี่ฮะ รูนึงนี่ก็หนึ่งครอบครัวนะครับ ช่วงที่ไม่สามารถจะมาดูได้ก็จะเป็นช่วงที่แย้จำศีลนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงฤดูฝน พอฝนเริ่มตกเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบเข้าสู่ฤดูจำศีลเขาละนะครับ ถ้าใครอยากมาดูก็ เนี่ยฮะช่วงนี้แหละครับหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยดูได้มาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตนะฮะสำหรับการแยกเพศของแย้นะครับถ้าตัวผู้เนี่ยจะมีสีสันค่อนข้างสีสดสวยนะครับสวยงามกว่าตัวตัวเมีย ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีนิทรรศการด้วยนะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับแย้เอาไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้อ่านนะครับ พฤติกรรมของแย้เป็นยังไงนะฮะ